ปัญหาความเน่าเสียของน้ำในแม่น้ำลำคลองต่างๆในเขตกรุงเทพมหานคร นับวันยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเป็นลำดับ ทั้งยังส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัย การอุปโภคบริโภค และการประกอบอาชีพของประชากร ปัจจุบันมลภาวะทางน้ำของลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง ก่อผลกระทบต่อสถานภาพทางเศรษฐกิจและสังคม รวมทั้งระบบนิเวศของสิ่งมีชีวิตแทบทุกชนิด และจากการสำรวจพบว่าร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดหก ของน้ำเสียในแม่น้ำเจ้าพระยา มีแหล่งกำเนิดมาจากบ้านเรือน คอนโดมิเนียม ร้านอาหาร ตลาดสด ศูนย์การค้า สถานประกอบการริมน้ำ และการคมนาคมขนส่งทางเรือ น้ำเสียจากแหล่งชุมชนเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อแหล่งน้ำต่างๆมาก เนื่องจากไม่มีการปรับปรุงคุณภาพน้ำให้ได้มาตรฐานน้ำทิ้ง ก่อนปล่อยลงสู่แหล่งน้ำ ทำให้คุณภาพน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาและลำคลองต่างๆในกรุงเทพมหานคร เสื่อมโทรมลงอย่างรวดเร็ว กรุงเทพมหานครโดยสำนักการระบายน้ำได้ดำเนินมาตรการต่างๆหลายด้าน การก่อสร้างโรงควบคุมคุณภาพน้ำเพื่อจัดการควบคุมคุณภาพน้ำให้ได้มาตรฐานน้ำทิ้ง ก่อนที่จะปล่อยลงสู่คูคลอง ก็เป็นหนึ่งในมาตรการในการควบคุมคุณภาพน้ำที่สำคัญของกรุงเทพมหานคร สำหรับในพื้นที่เขตทุ่งครุและเขตราชบูรณะ และบางส่วนของเขตจอมทอง เป็นเขตพื้นที่ความรับผิดชอบของโรงควบคุมคุณภาพน้ำทุ่งครุ โรงควบคุมคุณภาพน้ำทุ่งครุ เป็นหนึ่งในโรงควบคุมคุณภาพน้ำที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานคร เปิดดำเนินการเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตั้งอยู่ในซอยประชาอุทิศ เก้าสิบ เขตทุ่งครุ ให้บริการครอบคลุมพื้นที่ สี่สิบสอง ตารางกิโลเมตร มีประชาชนที่รับบริการ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คน มีขีดความสามารถในการบำบัดน้ำเสียเฉลี่ย หกหมื่นห้าพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวัน โดยมีพื้นที่บริการด้านทิศเหนือจดคลองดาวคะนอง ทิศใต้จดคลองบางจาก ทิศตะวันออกจดคลองบางพึ่ง คลองแจงร้อน คลองสะพานควาย และคลองหัวไผ่ ทิศตะวันตกจดคลองราชพฤกษ์ และคลองรางเวก ดำเนินการบำบัดน้ำเสียในพื้นที่แขวงทุ่งครุ แขวงบางมด ในเขตทุ่งครุ แขวงราชบูรณะ และแขวงบางปะกอกในเขตราชบูรณะ และบางส่วนของแขวงจอมทองในเขตจอมทอง ในการบำบัดน้ำเสียนั้น จะต้องมีการรวบรวมน้ำจากเขตต่างๆในพื้นที่ให้บริการ มารวมกันไว้ที่โรงควบคุมคุณภาพน้ำ ซึ่งโรงควบคุมคุณภาพน้ำทุ่งครุ มีระบบรวบรวมน้ำเสีย โดยมีการก่อสร้างบ่อดักน้ำเสีย เพื่อดักน้ำเสียจากท่อระบายน้ำเดิม ไม่ให้ไหลลงสู่คลองสาธารณะ โดยน้ำเสียทั้งหมดจะไหลลงสู่ท่อรวบรวมน้ำเสียที่สร้างขึ้นใหม่แทน เพื่อรับน้ำเสียทั้งหมดไปบำบัด ระบบท่อรวบรวมน้ำเสียที่สร้างใหม่นี้ มีความสามารถรับน้ำเสียได้ห้าเท่าของปริมาณน้ำเสียเฉลี่ย ดังนั้นถึงในวันที่มีฝนตกหนัก ทำให้มีปริมาณน้ำเสียมากกว่าปริมาณห้าเท่าของน้ำเสียเฉลี่ย จะไหลล้นบ่อดักน้ำเสียลงสู่คลองสาธารณะ น้ำเสียจากระบบรวบรวมน้ำเสียในพื้นที่ จะไหลมายังโรงควบคุมคุณภาพน้ำทุ่งครุ ซึ่งจะทำหน้าที่บำบัดน้ำเสียให้ได้มาตรฐานน้ำทิ้ง ก่อนที่จะปล่อยลงสู่คลองบางจาก โดยในโรงควบคุมคุณภาพน้ำทุ่งครุ ซึ่งเป็นระบบบำบัดน้ำเสียแบบตะกอนเร่งกำจัดสารอาหาร หรือ Activated Sludge with Nutrients Removal แบบ Vertical Loop Reactor โดยมีกระบวนการบำบัดน้ำเสียตามขั้นตอนดังนี้ เริ่มต้นด้วยการบำบัดทางกายภาพ คือการแยกขยะหยาบด้วยตะแกรงดักขยะหยาบ เพื่อดักเอาขยะขนาดใหญ่ เศษไม้ เศษถุงพลาสติก เศษผ้า ออกจากน้ำเสีย เพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องสูบน้ำอุดตัน และก่อความเสียหายแก่อุปกรณ์เครื่องจักรอื่นๆ หลังจากนั้น น้ำเสียที่ผ่านตะแกรงดักขยะหยาบ จะถูกสถานีสูบน้ำ สูบผ่านไปยังตะแกรงละเอียด เพื่อดักขยะที่มีขนาดเล็ก แล้วส่งไปยังถังดักกรวดทราย เพื่อแยกกรวดทรายละเอียด หลังจากนั้น น้ำเสียที่ผ่านถังดักกรวดทรายแล้ว จะถูกส่งไปยังถังเติมอากาศ ซึ่งเป็นถังที่เพาะเลี้ยงตะกอนจุลินทรีย์จำนวนมาก เพื่อใช้ย่อยสลายปริมาณสารอินทรีย์ที่ปนมากับน้ำเสีย การเติมอากาศในถังเพื่อสร้างสภาวะที่เหมาะสมสำหรับตะกอนจุลินทรีย์ในการเจริญเติบโต ซึ่งภาวะเหล่านี้สามารถย่อยสลายสารอินทรีย์ในน้ำเสียได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งถังเติมอากาศของโรงควบคุมคุณภาพน้ำทุ่งครุ เป็นถัง Vertical Loop Reactor ที่สามารถกำจัดไนโตรเจนได้ด้วย น้ำที่ผ่านการบำบัดจากถังเติมอากาศแล้ว จะมีการเติมสารเฟอริกคลอไรด์ในน้ำ เพื่อกำจัดฟอสฟอรัสก่อนที่จะไหลเข้าสู่ถังตกตะกอน โดยในถังตกตะกอนนั้น ตะกอนจุลินทรีย์จะตกลงสู่ก้นถัง ส่วนน้ำใสที่ผ่านการบำบัดแล้ว ซึ่งอยู่ส่วนบนของถัง จะไหลล้นลงสู่ถัง Post Aeration เพื่อเพิ่มปริมาณออกซิเจนในน้ำ และจึงปล่อยน้ำที่ผ่านการบำบัดแล้วลงสู่คลองบางจากต่อไป สำหรับตะกอนจุลินทรีย์ที่นอนอยู่ก้นถังตกตะกอนนั้นจะแบ่งออกเป็นสองส่วน คือส่วนแรกเป็นตะกอนจุลินทรีย์ที่จะหมุนเวียนนำกลับไปใช้ใหม่ โดยจะถูกส่งไปยังถัง Re-aeration เพื่อปรับสภาพก่อนเตรียมนำกลับไปใช้ใหม่ในถังเติมอากาศ ส่วนที่สองเป็นตะกอนจุลินทรีย์ที่เกินจากความต้องการของระบบ จะถูกนำไปยังถังพักตะกอนที่ทำหน้าที่พักตะกอนส่วนเกิน ก่อนที่จะนำเข้าสู่เครื่องรีดตะกอนซึ่งทำหน้าที่รีดน้ำออกจากตะกอนโดยมีการผสมสารโพลิเมอร์กับตะกอนเพื่อช่วยให้ตะกอนจับตัวกันได้ดี ทั้งนี้ กากตะกอนที่ผ่านการรีดแล้วจะมีความเข้มข้นของตะกอนไม่น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นตะกอนจากเครื่องรีดตะกอนจะถูกส่งไปยังถังบรรจุกากตะกอนซึ่งทำหน้าที่บรรจุกากตะกอนที่ผ่านการรีดแล้ว โดยมีการผสมปูนขาวกับกากตะกอนเพื่อช่วยควบคุมกลิ่น จากนั้นกากตะกอนจะถูกส่งไปบำบัดที่ถังย่อยสลายตะกอนที่โรงควบคุมคุณภาพน้ำหนองแขม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาโรงควบคุมคุณภาพน้ำทุ่งครุได้เตรียมความพร้อมในด้านบุคลากร การอบรมการใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ ตลอดจนเจ้าหน้าที่ที่ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ให้บริการประชาชน รวมถึงการบำรุงรักษาเครื่องจักรให้อยู่ในสภาพใช้งานได้ดีอยู่เสมอ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องใช้งบประมาณในการดำเนินการค่อนข้างมาก โดยที่ทางกรุงเทพมหานครแบกรับค่าใช้จ่ายในส่วนนี้แทนประชาชนไว้ตลอด และเมื่อรวมกับค่าใช้จ่ายของโรงควบคุมคุณภาพน้ำโรงอื่นในความรับผิดชอบของกรุงเทพมหานคร ปีหนึ่ง รวมแล้วคิดเป็นมูลค่าหลายร้อยล้านบาท ถ้าประชาชนทุกคนช่วยกันแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ กรุงเทพมหานครจะสามารถนำงบประมาณไปพัฒนาในส่วนอื่นๆได้อีกมากมาย ดังนั้น กรุงเทพมหานครจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีการจัดเก็บค่าธรรมเนียมบำบัดน้ำเสีย เพราะว่าเราทุกคนเป็นผู้ทำให้เกิดน้ำเสีย เราทุกคนต้องเป็นผู้ร่วมออกค่าใช้จ่ายในการบำบัดนั้น เพื่อให้เป็นไปตามหลักสากลที่ว่า ผู้ใดก่อมลภาวะ ผู้นั้นต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการบำบัดมลภาวะนั้น